สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับแนวทางเนาะแนวทางฮานอยสูตรของร้านนะคะ เจ้าแม่นะคะ ช่วงนี้นะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะลาวพัฒนาโอ้ยตายเอียดเลียดนะคะ ตายเอียดเลียดเลยนะคะ แนวทางเอ่อลาวพัฒนา เอฟ ซี โอ้ยงวดไหนปังก็ปังงวดไหนพังก็ยับเยินเลยนะคะ เอามาดูฮานอยสูตรล้านกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ชอบแนวทางไหนค่อยจัดนะคะ ขัดแนวทางไหนค่อยผ่านนะคะ แอดไม่ใช้เซียนตัวเลขนะคะ แต่ชอบนะคะ ชอบตัวเลขนะคะ หลานก็ทำช่วยนะคะ หลานก็ทำช่วยนะคะ เผื่อเป็นเลขที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ชอบนะคะ ตัวเน้นน้อยตัวน้อยชุดแล้วก็ฟันเม็ดเดียวนะคะ ของหลานนี่จะมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ เข้าก็เซอร์ไพรส์หลุดก็เซอร์ไพรส์ค่ะ ยับเยินเลยนะคะ นางทำถึงนางจึ้งนะคะ เวลานางจึ้งนางจึ้งจริงๆเนี่ยทุกคน เข้าแบบเน้นๆเน้นๆติดติดถ้าอาทิตย์ไหนเข้านะติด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 กัน แต่อาทิตย์ไหนหลุดนะคะ ยับเยินเจ้าแม่ปวดหัวเลยนะคะอ้าวลาวพัฒนาเจ้าแม่ก็ขอโทษขออภัยมานะคะ เอามาดูฮานอยกันนะคะ ฮานอยก็ไปได้บ้างไม่ไปไม่ได้บ้างนะคะ ก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ สูตรก็ไม่นิ่งเลยเนาะเอาหนึ่งนะคะ ทุกคนหนึ่งเข้าอะไรบ้างนะคะหนึ่งปกติฟาดไปเลยนะคะ สายวิ่งนะคะรับไปค่ะหนึ่งนะคะ กาชาดนะคะ แล้วก็พัฒนานะคะ แต่ไม่มีตัวเจาะนะคะ ครึ่งหวังเทละปัดเอ่อพิเศษนะคะ เข้าไปที่ห้าเจ็ดตรงๆเลยนะคะ เอาแอดคือเขียนปกติ ตาลายค่ะ ตาลายนะคะ มันเข้าพิเศษเนาะ เอาสร้างมันเถอะค่ะ พิเศษนะคะ ทุกคนพิเศษนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ พิเศษนะคะห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดหกเก้านี่สวยจังเลยนะคะหกเก้านี่ หกเก้านี่ออกสวยสวยหกสองนี่มันออกกี่วันแล้วคะเจ็ดหกสองนี่แอดเห็นมันออกหลายวันแล้ว <laughs> สองสามวันติดแล้วนะคะอีเจ็ดหกสองไอเราก็ไม่รู้จะกันตัวไหนบ้างนะคะโอ้กันตัวหนึ่งมากตัวหนึ่งว่าติ แล้วก็เจาะเข้านะคะ เจาะเข้าสี่แปดนะคะหน่อยสามัคคีนี่ก็เอาไปกินดีดีๆนะคะอ่าอย่างน้อยก็เข้าหน่อยพิเศษเนาะให้ เอฟ ซี นะคะเอาเอาไปมาเอาไปเฮงถ้าใครรูดห้าแปดนี่ฟาดเรียบเลยนะคะสี่หน่อยนะคะห้าหน่อยลาวกาชาดนะคะ หกหน่อยสามัคคีจะไม่ได้แค่พัฒนานะคะ ถ้าใครไปห้าแปดนะถ้าใครไปแปดหนึ่งได้อะไรบ้างนะคะแปดหนึ่งบอกก็จะได้ปกติ วี ไอ พี นะคะ สายรูดนะคะ กาชาดโอ้กาชาดนี่เด้งเลยนะคะ แล้วก็สามัคคีแล้วก็พัฒนาอ๋อถ้าไปแปดหนึ่งนี่ จะได้แค่ห้าหน่วยนะคะ แต่ถ้าไปแปดห้าจะได้หกหน่วยเนาะสายรูดนะคะ สายรูดพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูค่ะช่วงนี้นะคะรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ บางครั้งรูดก็ตายนะคะ เลือกรูดเอาเด้อชอบตัวไหนก็เลือกรูดเอาเลือกวิ่งเอานะคะ ตัวจอนกับจออย่างเนาะฮานอยมันก็ออกวนอยู่แถวนี้นะคะ บางทีเราก็หันษาค่ะบันเทิงนะคะ พอได้ด่ามันนะคะ ทุกคนพอได้คลายเครียด บางทีเครียดกว่าเดิมเมนบ่ค่ะอ้าวจัดไปค่ะฮานอยนะคะ เป็นหวยที่ระบายอารมณ์มากเลยนะคะ <laughs> ในไลฟ์สดด่ากันกระจายว่าจะด่ากระจุยเลยว่าติ โอ้ยอะไรอย่างหัวได้เลยโอ้เดี๋ยวนี้ไม่กล้าลงไลฟ์สดเลยนะคะ ไม่เอ้ยไม่กล้าลงแบบว่าตอนไลฟ์สดฮานอยบ่กล้าไปย่านเขาด่าหัวเอายามไปกรีดนะคะ โอ้เมื่อก่อนกรีดไม่เกรงใจใครนะคะ หวยเดี๋ยวนี้เขาสีด่าหัวเอาได้เลยย่านคนหลายหลายอ๋อเดี๋ยวนี้คนเริ่มมาระบายอารมณ์กับฮานอยนะคะ <laughs> เริ่มมาระบายกับฮารมกับอาฮานอยนะคะ ท่านที่คอมเมนต์มานะคะ บางทีแอดก็ไม่เห็นคอมเมนต์เด้อแอดไม่ใช่จะเห็นคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ตลอดนะคะ เพราะว่านะคะ YouTube มันไม่ได้แจ้งเตือนตลอดนะคะ มีความคิดเห็นค่ะ เพิ่มความคิดเห็นแต่บางทีไม่เห็นตัวหนังสือนะคะ ไม่รู้ใครคอมเมนต์ใครอะไรยังไงนะคะ เอามาดูฮานอยสูตรหลานของวันที่แปดนะคะเก้าเม็ดเดียวค่ะ ทุกคนสามหกเก้านะคะสามหกเก้าใครชอบสามไปสามใครชอบหกไปหกใครชอบเก้าไปเก้านะคะ เสียงดังฟังสัตว์บออ่าสงสัยสิบริซื้อไม่ไม่แล้ว หกเก้านะคะสามเก้าสามหกเก้าแปดนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะอยู่ที่หกเก้าสามเก้านะคะสามหกเก้าสามห้าเก้านะคะแปดหกเก้าสามเก้าแปดนะคะหกแปดเก้าสามหนึ่งห้าสองนะคะ อันนี้คือวินนะคะหกแปดเก้าสามหนึ่งห้าสองเนาะเก้าสองเก้าสองห้าเก้าห้าเก้าห้าหนึ่งนะคะหกสองสองหกแปดนะคะหกห้าหกสองห้านะคะ ทุกคนหกแปดหกแปดเก้านะคะ หวยหวยคือมีแต่เปียดเถอะสามสองมาแล้วสามสองนะคะ ชนกันกับอีซอยแล้วนะคะ อีซอย สามสองหนึ่งสามสองนะคะสามห้าหนึ่งสามห้าสามแปดแปดสามสองนะคะอะไรมือแอดออกบ่นอนะคะปากกาสีแดงมันหมดนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ เอาก็ใช้ให้มันหมดแล้วให้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่เป็นไรสำรองเรามีเพียบค่ะ เรามีหลายกล่องนะคะ ทุกคนแต่ว่านะคะ เราก็อยากใช้ให้มันหมดหมึกนะคะ เอา นั่นแหละค่ะก็เลยวงกลมแบบจางๆหน่อยนะคะ เอานี่ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แคปเลยค่ะของหลานตามนี้ขอให้เข้าตัวเจาะขอให้เข้าตัวเน้นขอให้แตกสามตัวนะคะ ถ้าชอบค่อยติดค่อยตามค่อยไปเด้อทุกคนการลงทุนนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะหลานก็ไม่รู้จะวางมาไหมนางก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะคะโอ้ยนางเป็นนางเอกด้วยค่ะแต่ช่วงนี้สงสัยจะเป็นตัวร้าย นาง drop ค่ะช่วงนี้ถือว่า drop ลงนะคะ drop ลงอ้าวสู้ๆค่ะทั้ง เอฟ ซี แล้วก็แอดมินนะคะ แอดมินยิ่งเป็นไมเกรนอยู่นะคะ แต่ว่าตีสี่ตีห้าตอนนี้อัดคลิปอยู่นะคะ ไม่หลับไม่นอนนะคะ เอฟ ซี อันนี้เพิ่งกับเอ้า นี่นะคะปากกาเรามาเพียบนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีนะคะปากกาเราส่งมาถึงแล้วนะคะ มาเพียบเลยนะคะ เอาอันนี้มันแท่งไหนโอ้ เตรียมพร้อมนะคะ แกะกล่องปากกาก่อนนะคะ ของสูงและสมุดปากกานะคะ โอ้ยขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้การสนับสนุนมาทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนนะคะ ขอให้ปังๆหมานๆเฮงๆนะคะ กับแนวทางของเรานะคะ ทุกแนวทางเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็ดีนะคะ แอดผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยไว้นะคะ เออ คนเฮาเนาะทุกคนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ พอปังกันไหมนะคะ มาพูดมาคุยกันได้นะคะ ช่องแอดมีไลฟ์สดด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างนะคะ เพราะว่าแอดเพลียค่ะเหนื่อยนอนค่ะ ตั้งแต่เป็นไข้มานะคะ ทุกคน เพลียตลอดเลยค่ะ มีแต่จะนอนนะคะ เอฟ ซี ก็ยังว่าโอ๊ยอะไรง่วงตลอดเลยนะคะ อืม ไม่กินไม่กินแล้วก็นอนก็แค่นั้นนะคะ ทุกคน มีกินแล้วก็นอนนะคะ แล้วก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ บางทีกินอิ่มๆมาทำคลิปมาทำคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ ก็ง่วงบัด เอฟ ซี ว่าโอ๊ยข่อยละหาวง่วงข่อยละหาวนอนนะ เอฟ ซี ว่าโอ้ข่อยง่วงนำแอดเด้ว่าซั่น มันเป็นค่ะทุกคน โอ๊ยถ้า ถ้าไม่ไม่ลุกจากที่นอนก็ไม่ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี นะคะ ถ้าจะลุกก็ลุกตอนเออหิว <laughs> พอพอไปกินเสร็จมาทำคลิปมันก็ง่วงเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยเป็นตลอดเลย เอาเสียงดังฟังชัดบ่ไม่นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ แนวทางชุดสรุปเย็นนี้นะคะ ไม่เกินทุ่มหนึ่งแน่นอนนะคะ ของเราพัฒนานะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนนะคะโอ้ยเดี๋ยวแอดจะเช็คไมค์ให้ดีๆนะคะ ก่อนลงคลิปนะคะ ก่อนลงคลิปนะคะ หลายครั้งหลายครามีปัญหามากเลยนะคะ กับเอ่อบางครั้งก็ลืมนะคะ เอาวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ไม่รีบนะคะ จะมีแนวทางปรับปรุงใหม่นะคะ แนวทางปรับปรุงใหม่เดี๋ยวทยอยลงให้นะคะลาวพัฒนานะคะ สูตรไหนปังนะคะ ใครที่รอสูตรหลักร้อยในชุดสรุปเลยนะคะ เราจะลงในนั้นให้นะคะ เพราะว่าแอดทำคลิปไม่ทันค่ะทุกคนมันมันหลายหวยค่ะหลายหวยคิดไม่ทันนะคะ บางทีเราก็อยากพักอยากผ่อนเนาะอยากมีเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ วันหยุดนะคะข่อยก็หยุดคือกันเลย เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยเด้อนะคะ ขอให้แตกสามตัวนะคะ รับสมาชิกใหม่เนาะเออหลอกล่อผู้คนเข้ามานะคะ <laughs> เข้าแล้วออกไม่ได้นะคะ ช่องนี้นะคะ หลงเลขค่ะหลงเมาเลขค่ะออกว่าได้แล้วแอดว่าสัน <laughs> เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าแอดผิดพลาดตรงไหนนะคะ ก็ติก็เตือนได้ค่ะ ทุกคนบอกกล่าวได้เลยนะคะ ตัวไหนที่ปรับปรุงได้ก็จะปรับปรุงนะคะ ตัวไหนที่เออปรับปรุงไม่ได้นะคะ ก็จะอธิบายชี้แจงนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ พัฒนามา สามสี่ ปีแล้วในยังไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ โชคดีจ้าหมานหมานเด้อจ้า มีความสุขกันทุกคนนะคะ สามตัวแตกสวัสดีค่ะ